เอ่อ ฐานข้างหน้าของเรา <coughs> ก็คือ ปาวาและเจดีย์ เป็นสถานที่ ที่พระพุทธองค์ได้มาปลงอายุสังขาร หลังจากที่พระองค์ได้ จำพรรษาที่สี่สิบห้าก็อยู่นี่นะครับเลยนี่ไป โยมจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนก็ดูที่มืออาตมาอะไรอยู่ตรงนั้นเลย
นิ้วชี้หรือนิ้วกลางอะ
เออนิ้วชี้ ห่างจากนี้ไปแปดกิโลครับอันนั้นเป็นที่ จำพรรษาที่สี่สิบห้าที่ บาลุกคามอเวลุคาม เป็นสวนไม้ไผ่ จากนั้นก็ วันมาฆะหรือว่าวันเพ็ญเดือนสาม พระองค์ก็มาเนี่ย มาเนี่ย ทีนี้ อันนี้เป็นต้นมะม่วงนะ แต่ว่ามันตายแล้ว ไม่รู้ต้นไหนนะพระพุทธเจ้าบอกอานนท์ ไปนอนพักผ่อนพระอานนท์ก็ไปนอนจนมะม่วงตายเลย เสร็จแล้วเนี่ย พระยามารก็ปรากฏกายขึ้นมา อาราธนาให้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระองค์ก็ เหตุผลที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ปลงอายุสังขารด้วยเหตุผลสามประการ หนึ่ง พระพุทธศาสนาตั้งมั่น สอง พุทธบริษัทปฏิบัติถูกต้อง ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สาม พุทธบริษัทสามารถที่จะตอบปัญหาแก้ปัญหาได้อันนี้คือเหตุผลที่พระเจ้าปลงอายุสังขารที่ตรงนี้ แต่เหตุผลที่พระเจ้าเดินทางไปกุสินาราเพื่อปรินิพพาน ก็ด้วยเหตุผลสามประการ หนึ่งคือ เพื่อแสดงสุทัศนสูตร สองเพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้าย สามเพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรมอันนี้คือเหตุผลที่พระเจ้าเสด็จไปกุสินาราระยะทางก็สองร้อยกว่ากิโล พุทธเจ้าเดินทางสามเดือน ไม่ใช่เล่นๆนะครับ จากนั้น <coughs> เมื่อพระองค์ได้ปลงอายุสังขารวางว่า ตั้งแต่นี้ไปสามเดือนเราตถาคตเจ้าจะปรินิพพาน ก็ทำให้เกิดแผ่นดินไหว เกิดแผ่นดินไหวไม่ใช่ สึนามิอะไรนะ แต่ว่าเหตุผลที่แผ่นดินไหวเนี่ย มีอยู่แปดประการพระอานนท์ได้ เห็นแผ่นดินไหวก็วิ่งมาตกใจตื่น วิ่งมาถามพุทธเจ้าว่าเหตุใดแผ่นดินถึงไหว พุทธองค์ก็บอกว่าเหตุที่แผ่นดินไหวมีอยู่แปดประการ หนึ่งในนั้นก็คือ ปลงอายุสังขาร ทำให้พระอานนท์นั้นอาราธนาให้อยู่แต่ความจริงเนี่ยพระพุทธเจ้า ทำนิมิตหมายให้พระอานนท์ ได้ ให้นิมนต์พุทธเจ้าถ้าพระอานนท์นิมนต์พุทธเจ้าก็จะอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบปี นี่เป็นแต่ว่าพระอานนท์ก็ ไม่ใช่เป็นก็เป็นโสดาบันธรรมดาท่านก็อาจจะผิดพลาดบ้างครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะนิมนต์พุทธเจ้าได้ อ่า ทีนี้ก็เลย ถามว่าจะปรินิพพานที่ใดพระองค์ก็จะไป ที่กุสินารานคร ป่าสาระมโนทยาน ก็พระอานนท์ก็นิมนต์ไปเมืองใหญ่ๆเช่นเมือง แคว้นกาสี เมืองใหญ่ๆที่ แต่ว่าพระองค์ก็ไม่ไป เหตุผลที่พระพุทธเจ้าไปนิพพานก็ด้วยเหตุผลสามประการก็คือเพื่อแสดงสุทัศนสูตรเพื่อโปรดศิษย์คนสุดท้ายแล้วก็ เพื่อแบ่งพระบรมสารีริกธาตุอย่างสามัคคีธรรม เพราะในสมัยก่อนพระองค์เป็นเท้าท้าวจักรพรรดินามว่าสุทัศนะครับได้ ทำบุญแล้วก็ได้สร้างบารมีแล้วก็ได้ ได้เรียกว่าสวรรคตที่เมืองนั้น ฉะนั้นพระองค์จึงได้ มีความประสงค์ที่จะเดินทางไป ไพศาลีหรือว่าปาวาและเจดีก็ หลังจากปรินิพพานแล้วก็เผาถวายพระเพลิงเสร็จก็ถูกแบ่งมาแปดเมือง หนึ่งในนั้นก็คือเมืองไวสาลีครับ เมืองไวสาลีก็มาสร้างไว้ตรงนี้นะครับทีนี้ ด้วยความกาลเวลา ก็พระเจ้าโศกมหาราชก็มาบูรณะ แล้วก็ต่อมาก็มันก็พังทลาย ทีนี้พระบรมสารีริกธาตุตอนที่ขุดค้นที่เซอร์คาริแฮมนั้นมาขุดค้นเนี่ยจะลึกลงไปอ่า สิบฟุตนะครับลึกลงไปข้างล่างครับ จากนั้นก็นำไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ที่กรุง ที่ปัตตนะนะครับ จากนั้นทางดอกเตอร์ฉลองกับประชาชนก็ ไปฟ้องรัฐบาลกลางให้นำพระบรมสารีริกธาตุเอากลับมาที่ไวสาลีนะครับเพราะมันเป็นสมบัติของเมืองไวสาลีไม่ใช่เมืองของปัตตนะครับ ก็จึงทางรัฐบาลกลางอนุมัติ ก็จึงอนุมัติงบประมาณข้างหลังเนี่ยครับ มาสร้างสถูปครับ หลังใหญ่ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ติดตามตอนต่อไป จากนั้นก็ พระบรมสารีริกธาตุ แต่ความจริงพระบรมสารีริกธาตุก็เป็นอัฐิธาตุธรรมดาครับจะไม่มีเป็นแก้วเป็นแหวนเหมือนดังที่ เราคิดครับ อันนั้นบางอย่างเราก็จะเน้นเรื่องของปาฏิหาริย์ เน้นของเรื่องของการที่จะ มีแก้วเป็นแหวนเป็นอะไร ดังนั้นก็เป็นเป็นสิ่งที่ โลกโซเชียลทั้งหลายที่ ไม่ได้ส่งความจริง ไม่ได้ส่งความจริง อาตมานี่ส่งความจริง เห็นจริงพระจริงหนาวจริง มันต้องสั่นอย่างนี้ ไม่ใช่สั่นอย่างนั้น ดังนั้นก็ เราก็จะได้มาเข้าใจนะบางอย่างเราก็ศึกษาในอ่านในคัมภีร์ในพระไตรปิฎกในหนังสือการเขียนในอะไรเนี่ย อ่าก็เขียนกันไปเขียนกันมาแต่ว่าคนเขียนก็ไม่ได้มาหรือบางมาก็ไม่ได้ อ่าลึกซึ้งไม่เหมือนอาตมาก็ อยู่นานสัมผัสนานเข้าใจ แล้วก็ไปทุกที่ ทุกส่วน ดังนั้นเราก็จะได้เห็นได้เข้าใจว่าการที่ พระพุทธองค์ แม้จะเป็นศาสดาเอกของโลก พระองค์ก็ได้ปลงได้ปล่อยได้วาง อันนั้นเราเป็นลูกพระพุทธองค์แล้วก็ต้องรู้จักปลงรู้จักวาง จะวางทรัพย์ไว้อย่างไงจะวางใจไว้อย่างอย่างไร ถึงจะทำให้เรามีความสุข จะวางใจไว้อย่างไรให้เราถึงธรรมะ ที่จะเป็น อย.เครื่อง รับรองการันตีว่าเราอยู่ใน ข่ายของธรรมะข่ายของการที่ รักษาความเป็นพุทธะไว้ได้ ถ้าเรายัง เป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านอันนี้ก็ แม้แต่ผู้เจ้าเกิดมาห้าพระองค์ก็ช่วยเราไม่ได้ ฉะนั้นตัวเราเองเท่านั้นที่จะช่วยตัวเราได้ พยายามฝึกฝนนะครับฝึกฝน ทำ สิ่งที่พระพุทธเจ้าช่วยไม่ได้ก็คือผู้มีกรรม แล้วก็ผู้ ไม่มีปัญญาผู้ไม่มีธรรมและผู้ไม่มีวาสนา ฉะนั้นเรา ต้องเป็นผู้ไม่มีกรรม เป็นผู้มีธรรมเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้มีวาสนา เราจึงจะสามารถให้ถึงความเป็นพุทธะได้ พุทธะก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้ว่าสังขารเราไม่เที่ยง สังขารเราต้องดับไป ภายใดวันหนึ่ง ไม่มีใครยั่งยืน ชีวกัปเนี่ย ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบปีครับหนึ่งร้อยยี่สิบปี ชีวกัปเป็นมาตรฐาน ของชีวิตของมนุษย์ แต่ว่าบุคคลที่มีอายุในสมัยครั้งพุทธกาลก็คือ พระอนุรุทธะมีอายุหนึ่งร้อยหกสิบปี พระมหากัสสปะหนึ่งร้อยยี่สิบปี แต่คนท่านเหล่านั้นท่านก็ อยู่ด้วยความเขาเรียกว่าทำประโยชน์ เผยแผ่ธรรมะ ส่วนทุกปัจจุบันเนี่ยชีว กัปก็คืออายุเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบปี ดังนั้นคน ท่านใดที่เกินเจ็ดสิบปีที่ว่าเป็นกำไรแห่งชีวิต ดังนั้นชีวกัปในยุคปัจจุบันก็คืออายุเจ็ดสิบปี เพราะนั้นเราอายุเท่าไหร่เราก็ เร่ง step เร่ง step เพื่อจะ ให้ถึงฝั่งให้ถึงพระนิพพาน ให้ถึงความเป็น เขาเรียกว่าไม่ตกเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ตกเป็น อสุรกาย ก็พยายามตั้งอยู่ในโสดาบันให้ได้ โสดาบันก็ มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง มี ศีลบริสุทธิ์ครับ มีทาน ที่บริสุทธิ์นี้ก็สามารถที่จะดำรงความเป็นโสดาบันได้ นั้นเราต้องยืน step นี้ให้ได้ครับถ้าหลุด step ก็ ตัวใครตัวมันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแม้แต่พระเจ้าก็ช่วยเราไม่ได้ อันนั้นเราพยายามช่วยเหลือตัวเองให้เข้าถึง ให้เห็นแจ้งในธรรมะ ก่อนที่จะ หลับตาตาย ก่อนที่จะชีวิตจะวายชน ไม่ใช่ว่าเวลามีชีวิตก็ ไม่รู้ทางใดคือสุคติ แต่พอพอตายไปอ้าวขอให้ดวงวิญญาณไป สู่สุคติ ขนาดลืมตามันยังไปไม่ถูกแล้วหลับตามันจะไปถูกมันเป็นไปไม่ได้โยม <laughs> โยมอย่าไปคิดเลย อย่าไปคิด ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดค้นคว้านะทำให้เต็มที่ เต็มที่แล้วก็วางใจ การตายก็คือการ เหมือนกับเรานอนหลับนั่นแหละหลับไปก็ไม่รู้ล่ะ ลืมตาขึ้นมาก็น่ะคือ เกิดใหม่มีบุญใหม่ขึ้นมา แต่ว่า เราก็ ถ้าคนมีบุญวาสนามีบุญเยอะๆก็ ไม่ได้ดิ้นรนนะครับไม่ได้กระสับกระส่ายเพราะเหมือนกับหลับตาตื่นขึ้นมาก็ได้ทรัพย์สมบัติได้ทรัพย์สมบัติที่ จะสมบูรณ์ ไม่ได้ ไม่ได้คิดว่าเออ บางคนเขาไม่ได้ทำบุญทำกุศลไว้มันก็เลยกระสับกระส่าย ไม่ได้ทำอะไรพอจะตายมาติดโรคติดภัยมาอุดใต้ใต้กุใต้ไม่ได้กลับจะโซ่เลย อย่างนี้มันก็ไม่ได้ดังนั้นก็พยายามที่จะ เราอยากสิ่งใดเราจาก พระพุทธเจ้าบอกว่ายาทิสังรัตเตพีชังตาทิสังรัตเตพลังกัลยาณกาลีกัลยาณังปาปกาลีจะปาปกัง บุคคลจะหว่านพืชเช่นไรจะทำบุญเช่นไรก็จะได้ผลเช่นนั้น ถวายของที่ประเสริฐก็จะของประเสริฐ ถวายของที่เป็นเลิศก็จะได้ของที่เป็นเลิศ ถวายของที่เป็นละเอียดก็จะได้ของละเอียด ฉะนั้นเราเชื่อคำพุทธเจ้าครับ อาตมานี่เรียนมามากครับ แม้แต่อริสโตเติลพวกไอ้แคนมาร์กแคนมาร์กเนี่ย ก็ก็เรียนรู้แต่ว่านั้นเป็นเป็นปรัชญาเป็นอะไรแต่ว่า คำสัจจะคำจริงหรือว่าปรัชญาที่ วิถีชีวิตที่สมบูรณ์ก็คือคำ พูดของพุทธองค์คำตรัสของพุทธองค์ที่ตรัสไว้ ให้เราได้ เข้าใจนะครับฉะนั้นเราเข้าใจแล้วก็จะได้ปลงได้วาง อย่าไปยึดติด ใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ ใช้ร่างกายให้เป็นประโยชน์ก่อนที่มันจะดับไป ฉะนั้นทุกท่านมาถึงแล้วก็ขอให้ ทำจิตให้ผ่องใสทำใจให้เบิกบานเพื่อจะบูชาสถานที่ปาวาและเจดีย์สถานที่ตรงนี้ฉะนั้นขอทุกท่านว่าตาม อิมินา
นา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อาภิปูชยามะ
ปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อาภิปูชยามะ
ปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สการเรนะ
สักกาเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อาภิปูชยามะ
ปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา ปาวาระเจดีย์
บูชา ภาวนาเจดีย์
เป็นสถานที่
เป็นสถานที่
ปลงอายุสังขาร
ปลงอายุสังขาร
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
หมดทุกข์
หมดทุกข์
หมดโศก
หมดโศก
หมดโรค
หมดโรค
หมดภัย
หมดภัย
ความเสนียดจันไร
ความเสนียดจังไร
จงให้หายไป
จงให้หายไป
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุข
ความเจริญ
เจริญ
ในทุกสถาน
ใน
ในการทุกเมื่อเทิน
การทุกเมื่อเธอ
อิมาหังพันเตภควา
อิมาหังภันเตภควา
ตุมหากัง
ตุมหากัง
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ปริชัชชามิ
ปริจัชชามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระผู้เจริญ
ข้าแต่พระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายชีวิตนี้
ถวายชีวิตนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ข้าพุทธเจ้า
ข้าพุทธเจ้า
จักตั้งใจศึกษา
จะตั้งใจศึกษา
ตั้งใจปฏิบัติ
ตั้งใจปฏิบัติ
ตามคำสั่งสอน
ตามคำสั่งสอน
ของพุทธองค์
ของพุทธองค์
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ด้วยการเจริญจิตภาวนา
ณ กาลบัดนี้เทิน ไปทุกท่านได้ปฏิบัติดูลมหายใจ ให้เข้าถึง ลม เข้าถึงธรรมะคือพุทโธ หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ให้มันสงบ มันเยือกเย็นเข้าถึง ความจริงของสังขาร เมื่อเรากำหนดจนชำนาญ ก็จะ รู้ ความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็เราก็มีความที่สามารถที่จะ เข้าถึงปัญญาอันล้ำเลิศปัญญาอัน สามารถที่จะสละสามารถที่จะ ละสามารถที่จะปล่อยวาง ราคะโทสะโมหะ สามารถที่จะละ ในสิ่งที่เป็น สิ่งที่ไม่ดีได้ดังนั้นขอให้ทุกท่านตั้งใจจนสมควรแก่เวลาก็จะได้สัญญาณต่อไป